Hi สวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่มโคโลโบใหม่นั่นเองก็เป็นโคโลโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพสองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าตรงเวลาด้วย สิบโมง เกมน่าจะไม่มีอะไรอัปเดตแล้วนะ เพราะว่าอัปเดตเดือนที่แล้วไปแล้ว ก็เดือนนี้ก็จะเป็นโคโลโบเลยนะครับผม ก็ ดูกิจกรรมดาวตกนะเหลืออีกสองวัน ผมว่าแล้วมันต้องนับถอยหลังนะ ประมาณสามวันนี่แหละ ก็รอกันไปนะครับว่าเราจะได้แจ็คพอตหรือเปล่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวใหม่กันเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ นี่ครับ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นสองนะ ก็มาดูรูเดียนนะครับ เป็นธาตุไม้นะครับ ก็ ดูดิ ธาตุแรก skill แรกนะครับ สร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยสิบวิ skill สองนะครับ ยกเลิกภาวะอมตะผล buff สร้างความเสียหาย สามพันสองร้อย สูงสุดถึง สามพันหกร้อย เลยนะครับ แล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะ แล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือ นี่ครับ หยุดเวลา โอ้โห นี่โคตรสุดยอดเลย เกม ทำมาแบบตัวละครเก่าเลยนะ ครั้งที่แล้วอ่ะซีซั่นหนึ่งอ่ะเหมือนเลย แค่มีเก้าดาวเพิ่มเข้ามานะครับคุณผู้ชม ก็ ส่วนความสามารถก็ฟื้นหลังน่าจะดีสุดนะ บอกเลย ส่วนยืน ยืนอยู่ไหนวะ สามร้อยสามสิบ ทำไมใกล้ยังวะ บึงโคลนอ่ะ ไงบึงโคลนรูเดียส แข่งยานะ แล้วก็จอมเวทไร้ไล่ฟรีส เกมผมเรามาอ่าน skill นะครับ เป็นธาตุน้ำนะนึกว่าเป็นธาตุไม้ โอ้โห จบละ โอเค ยกเลิกเพราะว่าอวตารศัตรูสร้างความเสียหาย สามพันสามร้อย เคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลัง อันนี้ผมโคตรอยากได้เลย ผมจะเอามาทำทีมนะ โอ้โห อันนี้ผมว่าดีแน่เลย เคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังนะ มาไปครับ ก็มันเหมือนเอลิส นั่นเองนะครับผม เอลิส ซึ่งก็เคลื่อนย้ายไปด้านหลังนะ ก็โอ้โห อยากได้มากเลย skill สองเป็น skill buff นะ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ความไวโจมตีเคลื่อนที่แค่นี้นะครับ โอ้โห สูงสุดสามร้อยกับร้อยหกสิบนะ ส่วนความสามารถเก้าดาวก็เหมือนกันนะ ผมรู้สึกใช้แร่น้อยนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเอง ไปดูรูเดียสสิ หนึ่งพันแปดร้อย โอ้โห เยอะนะเนี่ย แต่อยากได้มากเลย ตัวต่อไปนะครับเป็น นานะโฮชินะครับ หรือว่า เป็นตัวที่คล้ายพระเอกนะ ใครที่ดูเรื่องนี้ก็น่าจะรู้ คล้ายๆพระเอกถูกส่งมาในโลก ต่างโลกนั่นเอง โอเคครับผม skill แรกนะครับ ก็ เพิ่มใช้ทักษะสามสิบสามโอ้โหตัวเลขสามสิบสามอ่ะ เพิ่มอัตราแม่นยำทักษะสามสิบสาม เพิ่มพื้นที่ใช้ทักษะยี่สิบนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มี damage นะ เป็นตัว buff เท่านั้นเอง สร้าง barrier ห้าวิแล้วก็ฟื้นฟูสี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อต้านทักษะ เฮ้ย ต่อต้านการอัญเชิญนะ แล้วตัวต่อไปนะครับเป็น อ่า Linear and Persona นะครับ ก็ skill แรกนะครับ ก็สร้างความเสียหาย สองพันหกร้อย แล้วก็ลดความไวโจมตีของศัตรู ลดความเร็วอ่ะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ เพิ่มอัตรา critical เพิ่มค่า โอ้โห ตัวนี้เป็นเพิ่ม critical นะ และโจมตีพื้นที่อะไรสักอย่าง เปลี่ยนเป็นการโจมตีพื้นที่ด้วย เอฟเฟกต์น่าจะสวยนะถ้าเป็นคู่อะ แต่แร่โคตรเยอะ สองพัน ครับผม โอเค มีพีชีพด้วย โอ้ พีชีพแล้วก็โจมตีครั้งสุดท้ายนะ นี่ก็เหมือนกันนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย เราจะหยอดทีละยี่สิบตัวก็พอนะครับ ก็ ยี่สิบหรือสามสิบเนี่ย โอเคครับผม แล้วก็เราค่อยไปรอเพิ่มโอกาสนะครับผม เพิ่มโอกาส อีกสองวันครับผม อดใจรอ ผมไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม ไปครับผม ตัวแรกมาแล้วครับผม เล่าปีครับ สักครู่ครับ มา มากันต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม ไป มา ขอดูเดือนหน่อยนะ ต้นเดือน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับผม ขอดูเดือนหน่อย ผมไม่เคยได้ตัวต้นเดือนเลยนะ เอามารีวิวอะไรเงี้ย ไม่เคยได้เลย ว่าจะเอามารีวิวสักหน่อย เปิดซูมต้นเดือนไม่ได้นะ เนี่ยเป็นกลางเดือนแล้วก็ ท้ายเดือนนั่นเองก็ ดูกันว่า จี เอ็ม จะให้ผมหรือเปล่า อือหือ เจ็บหนักนะเนี่ย เอาให้อีกสิบตัวไป ไปครับผม มา โอ้โห ก๊อปปี้ เกม จะก๊อปตัวเดิมมาทำไมอ่ะ โอ้โห นี่ ซูมโคตรหนักใจอ่ะ ดู เกมเอาตัวเดิมมาให้ผม มา โอ้โห เจ็บจี๊ดเลย เอาเจ็ดดาวให้ผมได้ไงอ่ะ โอเคเราเราอีกสุ่มอีกสิบตัวไป โอ้โห เจ็บหนักนะเนี่ยเจ็บหนักเนี่ย ไปครับผม แต่สิบตัวผมจะไว้เปิดเทพนั่นเอง เพิ่มโอกาสอ่ะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โห มันเคยได้ไหมเนี่ย ผมเปิดตั๋วไม่เคยได้เลย ไปครับผม เป็นแบตจะหมด ขอชาร์จแบตหน่อยครับ โอ้โห โอเคครับ รู้เรื่องครับผม ก็คุณผู้ชมก็ ใครซูมขอให้ได้นะครับ ก็ ก็ดูผมเอาก็ไอดีหลังก็ส่วนใหญ่ก็จะเกลือ ตามสเต็ปนะ เจไม่เคยให้ผมเลย ต้นเดือนอะ ก็ดูเอานะครับ กบอันต้ามาได้ไงเนี่ย โอ้โห ตัวก๊อปปี้ มาดูการมีวันนี้ มีสกิลเลยว่า ให้เลิกความเสียหายต่อเนื่อง คุณฟู ครับ สกิลสองสร้างและสองพันและลด เฮ้ย โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง อ๋อ นึกว่าไปแนวหลัง น่าจะดีนะ ประมาณ บีโบเนีย อะไรเนี่ย ของมานำตะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็ใครมีดวงก็ไปซูมกันก่อนเลย ก็ผมจะรอคู่เทพนะ เพิ่มโอกาสคู่เทพ เท่านั้น ก็ ดูรูบี้ดิ โอ้ ผมต้องเอาไปใช้ซูมเกียร์นะ ซึ่งเกียร์ผมว่าดีนะ ผมมาอ่านมานิดหน่อย ก็นี่นะ ก็ตามประมาณนี้เลย แปดดาวก็จะเป็นช่องกลางนะครับผม ผมอยากได้อันแรกอ่ะ ให้เอมิเลียนะ อันสองให้อันนี้ก็ได้ อะไรวะ ตัวอะไรนะ อ่า เลม เออ เลม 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 แต่ความสามารถแปดดาวยังไม่ตรงนี่ดิ โอเคครับผม ก็นี่ไง เจ็ดดาวที่ผมอยากได้ โจมตีโดนแน่นอน มีสองชิ้นนะ มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา รอเพิ่มโอกาสดีกว่า ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ นึกว่าจะได้ไม่มาเลย